สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนยูไนเต็ดครับอาจจะได้ซุปเปอร์สตาร์ชาวเกาหลีใต้เข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคน หลังจากก่อนหน้านี้นักเตะเกาหลีใต้เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว นั่นก็คือปาร์คจีซุงนั่นเองแมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะไปดึงนักเตะเกาหลีใต้อีกหนึ่งคนเข้าสู่ทีมนั่นก็คือคิมมินแจ โดยคิมมินแจเป็นนักเตะกองหลังนั่นเองสโมสรนาโปลีจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหากว่ามีข้อเสนอยื่นเข้ามาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่จะขอซื้อตัวคิมมินแจ โดยก่อนหน้านี้มีหลายสโมสรให้ความสนใจเขารวมถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย โดยเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร แต่การซื้อขายครั้งนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ และจะต้องรอไปถึงจนจบฤดูกาลเลยทีเดียว หากแมนยูไนเต็ดมีข้อเสนอเข้ามา สโมสรนาโปลีก็พร้อมที่จะพิจารณานั่นเอง คิมมินแจลงเล่นไปแล้ว แปด เกม และสามารถยิงไปแล้ว สอง ประตูในทุกรายการ สามารถโชว์ฟอร์มในกัลโช่เซเรียอาและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม หากแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเข้ามา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโร สโมสรนาโปลีก็พร้อมที่จะปล่อยเขาทันที แมนยูไนเต็ดต้องการเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคน แต่ว่าต้องรอจนถึงสิ้นฤดูกาลจึงจะสามารถซื้อตัวเขาได้นั่นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะ อย่าลืมนะกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วย